ไม่เห็นเราด้วยนะ
เอาไปเลย ห้าคน ค่าน้ำมันแปดสิบ
สิบบาท
ครอบครัวตัวจี๊ด
สิบบาทเต็มกล่อง
เอาเหมือนกูเลยสิบบาทอย่ามาฆ่าตัว
สวัสดีคุณพ่อ
พ่อแม่และพี่สาวคนโต
นี่พ่อ นี่แม่อันนี้พี่
หัวเมียอาบแล้ว
พี่สาว อันนี้น้องชาย
ก่อนหนึ่งออน
ไม่เอาหยิบเอาให้หมดดิ
มาก
เดี๋ยวกลัวเรียนมากิน
ไม่เอาหยิบเอาให้หมดเลย เอาหยิบมาลบต้นนี้อีกที
ไม่หล่อ ไม่หล่อปิดหน้า เหนื่อยมาก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวเอาลงเฟซ ฮะ
ไอ้เหี้ยโลดเรียนมาสัปดาห์ที่แล้วลูก
เดี๋ยวขี้รู้ว่าเดี๋ยวมึงขี้รู้ว่ามาโล
จะมาไป
เดี๋ยวมาสอนยาตอนนี้ต้องจัดการอีกกองนี้ให้หมดอ่ะ
อุ้ยเหมือนใต้ท้องทะเลเลย
ไอเสียไปไหนอ่ะ อยู่ห้องนู้น อยู่ในห้อง
เออโอ้ย
ไปแล้วบอลบ๊ายบาย
ไปไหนอะ